หลังถูกพายุฝนกระหน่ำอย่างหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีมีบ้านเรือนของประชาชนถูกต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ทานกระแสลมไม่ไหวหักโค่นทับบ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากรวมทั้งเสาไฟฟ้าล้มหลายต้นชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้มาตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าต้องออกช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้ตามปกติที่บ้านไผ่หมู่ที่แปดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเฉพาะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวมีบ้านเรือนของประชาชนและร้านค้าได้รับความเสียหาย สิบห้า หลังคาเรือนนางทองกลิ่นสำเริงไทยสงฆ์อายุ หกสิบหก ปีเจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เล่าว่าพายุพัดรุนแรงจนยกบ้านของตนเองหายไปทั้งหลังตนเองและครอบครัวต่างวิ่งหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดพอพายุฝนสงบบ้านทั้งหลังไม่เหลือเหลือเพียงแต่ดินและเศษหักพังของไม้ที่เหลืออยู่มองดูจนไม่รู้ว่าเป็นที่ที่เคยปลูกบ้านอาศัยมาก่อน ส่วนที่อำเภอเมืองเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีก็ไม่น้อยหน้าพายุฝนที่พัดแรงทำเอาต้นไม้ขนาดใหญ่หักล้มทับบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายไปหลายหลังคาเรือนรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ได้รับความเสียหายนางสาวจิราพันธ์สุโภวันหนึ่งในบ้านผู้ได้รับความเสียหายเล่าว่าลมแรงมากพักเดียวเท่านั้นได้ยินเสียงดังโครมมาดูก็พบว่าต้นมะกอกที่ใกล้ตายล้มใส่บ้านจนพังไปทั้งแถบขณะที่หน่วยงานทางราชการทั้งสองแห่งคือกบินบุรีและอำเภอเมืองก็มีการออกสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือและเยียวยาอย่างเร่งด่วนพร้อมกับเตือนประชาชนเฝ้าระวังผลกระทบที่จะมากับพายุฤดูร้อน
พักสักพักหนึ่งก็เสียงดังโครม